พี่ผมขอได้ไหมพี่โหวตไอ้ใจร้าวได้ไหมโอ้โหพี่โหวตแล้วด้วยใจร้าวขอร้องละกูอยากได้คลิปนี้
อย่างระหว่าง skip กับโหวตตัวเอง
โหวตใจร้าวโหวตตัวเองออกซะใจร้าวกูทำได้แค่นี้
อเล็กกูยอมโหวตตัวเองนะ กระโดดรอดนะแบบตามกูเลยตามกู
ต่อให้เอาที่ขวด
ผมพูดเลยนะว่าผมเป็นหมอใครได้ก่อนเดินมาหาผมหน่อยครับ มานัวหน่อยมานัวมานัวมานัว เออนัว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 จะกดแล้วจะกดแล้วจะกดแล้ว โอเคใส่แล้วโอเค
จบ
โอเคจบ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 ตัวไป หลอกเว้ยเขาเรียกว่าเหลี่ยมจักเหลี่ยมจักจัก เขาเรียกว่าเหลี่ยมจักจัก เขาเรียกว่าเหลี่ยมจักจักนี่เราก็ทำ quest แบบว่า ให้มันไปจบตรงไหนสักตรงหนึ่ง เราจะให้มันไปจบที่ไหนดีวะ เดี๋ยวขอคิดก่อนให้มันจบในห้องคาเฟ่แอดมินแล้วกัน ใครมานัวบ้างเมื่อกี้ โอ้โห
Lighter Color
รู้ได้ไงอะพี่ขวด Lighter Color พี่
Lighter Color 11อักเกอร์นาโก
มั่วที่ผายพี่ ไม่ใช่ครับพี่15วิครับพี่ Lighter Color 15วิครับ
ถูกแล้วกู
จะเอาให้ถูกให้ได้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยรู้พี่เป็นคนปาดมาเองวะพี่นับวิมาปะเนี่ย
Lighter Color 13.5 วิครับ
มึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขวดฆ่าพอพี่ขวดฆ่าแล้วพี่ขวดก็นับวิแล้วก็เดินไปประมาณเอาไง
ใช่พี่ขวดฆ่าใช่ใช่ใช่
เป็นไปได้เลยนะศพอยู่ทางซ้ายหน้าห้องกล้องครับเริ่มเชื่อกูจริงจังแล้วเนี่ย
คนย้ายศพแน่นอนครับไม่ได้อยู่ห้องกล้องครับ
ไม่ได้ย้ายไม่ได้ย้ายก็บ้านะพี่เดินมาด้วยกันกับใครสักคนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย skip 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 ผมจำได้นะมีคนเดินมากับผมนะหนึ่งคนนะ
ที่อยู่กับเล็กไงเมื่อกี้
นั่นแสดงว่าพี่ขวดปลอดภัยครับพี่ขวดไม่ปาดผมจังหวะที่มีโอกาสปาด โอเคเดี๋ยวรีบทำ quest ตรงนี้นะครับ ผมจะไปจบ quest อยู่ที่ในแอดมินนะครับ ตึบตึบโอเค โอเครีบทำ โอเค โอ้พระเจ้าอย่าโลก โอเค 5 6 5 6 30 5 6 4 5 6 4โอเค 5 6 4เชี่ยลืม 5 6โอเคว้าว ทำนี้ต่อ โอเค ไป ว้าว เดินไล่บนก่อนเดี๋ยวตายครับ ผมจะเดินไปที่หน้ายานนะน่ากลัวจังเลยเอ้ยพี่ไรเด่นดีกว่า น่ากลัววะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันตรายครับแต่เราต้องไปหน้ายานนะพี่จีเดินสวนลงมาปึ๊บ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวนิดเดียว เดี๋ยวนิดเดียว เชี่ย เฮ้ยวู้ พี่จอนสวัสดีตกใจหมด พี่บอดเดินไปพี่บอดเดินไปกับพี่จอนทางซ้าย เย้ย ฮู้ ไม่ไหวแล้วผมต้องไปกดตุ่มแล้วอะ จริงๆเปิดก่อน โอเคเปิดละผมเป็น engineer เองผมแก้เร็วปะล่ะ โอเค น่าจะมีศพแล้วครับตอนนี้โอเคพ่อบ้านเพิ่งตายพ่อบ้านเพิ่งเดินสวนผมไปเมื่อกี้เอง
ตอนอเล็กเดินผ่านพี่ไปอเล็กจำได้ไหมว่าผ่านพี่
จำได้ครับ
แล้วตั้งแต่ตรงนั้นไปอ่ะได้ผ่านใครไหม
ผ่านพี่จอนครับหมายถึงพี่จอนก่อนแล้วก็พี่บอดตามครับ
ตอนไม่ตอนที่เจอพี่ตรงคาเฟ่ก่อนถึงสามแยกอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นอเล็กมีเกาะอยู่นะ แต่ว่าอเล็กร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่รู้ผมแค่ถามว่าหลังจากนั้นนะถ้าเกิดว่าผ่านใครแล้วพี่สตาร์ทเกมมาเกาะไม่ดีก็ดีใจด้วยอเล็ก
เฮ้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ผมเป็นหมอ
บอดหมอทิพย์ปะเนี่ย
โอ้พี่เป็นตั้งแต่ wave แรกแล้ว quest
พี่เอางี้ตัด jester ออกไปก่อนจัด jester กับตัดหมอจริงๆโอ้โหเล่าไปตู่ไปตาตั้งใจฟังตั้งนานเป็น jester
ข้อมูลจริงๆนะครับก็คือคนที่อยู่ฮ่องกงปลอดภัยหนึ่งคนไม่รู้ว่าใคร
ฮ่องกงอ่ะผมอยู่ฮ่องกง
ฮ่องกงนั่นคือคนเดียวที่ผมมั่นใจว่าปลอดภัย
ศพอยู่ไหนอะศพอยู่ไหนอะอาจารย์ถ้าจะเล่าพี่เดเดนพูดกันได้ผมพี่บอดพูดกันได้ผมไม่ได้พูดเลยพี่บอดนะแต่พี่บอดเป็น jester ก็เหลือแลมตันกับพี่จอนอะ
ให้ผมเจอแค่อเล็กแล้วก็เจอแค่ใจร้าวแค่นั้นนอกนั้นไม่เคยเจอใครเลย
แลมตันอยู่ไหนมาแลมตันเหลือแค่แลมตันกับพี่จอนแล้วสองคนตอนเนี้ย
ผมเดินมาจากหัวยานเจอพี่บอด
ใช่แลมตันขี่ซาเล้งไวมากแต่ว่าตรงนั้นมีจีสติงด้วยนะ
ไม่มีไฟดับครับ
เฮ้ยเอาไง
มันต้องสูบมันต้องโหวตแล้ว
ผมว่าพี่บอดนะ
ผมว่าเขียวนะบ้วยผม
ต้องโหวตเขียวแล้วนะ ไม่รู้อ่ะไอ้เขียวไอ้เหลืองเนี่ยสักคนนี่แหละ หุย
ทำไมไม่ใช่พี่บอดล่ะ
สภาพอยู่หัวยานะ
ตายแล้วผมไม่รู้นะว่าเป็นหรือไม่เป็นนะผมอาจจะแพ้นะครับถ้าผมแพ้ผมขอทำ quest เสร็จแบบลูกผู้ชาย ปับ ปับ ปับโอเค quest สุดท้ายผมมาแล้วนะครับ โอเค ผมอาจจะตายได้นะ เชื่อพี่จอพี่บอดเป็นโบนะพี่บอดเป็น jester ดีกว่าใช่พี่บอดน่าจะเป็นหมอจริงๆนะกับการพี่บอดเป็นหมอจริงๆพี่บอดเป็นหมอจริงๆส่วนเรา ว้าว ส่วนเราเป็น snitch อันดับหนึ่งของโลกว้าวมา สวย yes เอาว่ะฆาตกรอยู่ข้างบนไอ้แก๊งนี้ไม่ใช่เชี่ยตกใจตกใจตกใจไปก่อน ฆาตกรอยู่ข้างบน ว้าว เขารอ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 
เฮ้ยสวย
yes จอห์นสโนว์ถูกแล้ว
แล้วเกาะอเล็กก็หายไปแล้ว
ขอบคุณมากพี่ผมเป็น
เลย
snitch เองผมต้องการที่จะหลอกทุกคนว่าผมเป็นหมอเย้ผมไม่คนเหลี่ยมเลยเว้ยและคนที่เป็นก็คือไอ้ใจร้าวว่ามาจะร้าวเหมือนชื่อกูสี snitch ไหมล่ะ จับใจร้าวเว้ย
ใจร้าวไม่ใช่ครับใจร้าวเป็นใจร้าวฆ่าผมไม่นานนะครับ
กูอยู่ที่เล่นต่อเลยนะ
ไอเดนเป็น
ว่ามึงโจ๊กละไอ้เหี้ยมึงเป็นทั้งหมอมึงเป็นทั้ง snitch มึงเป็นทุกอย่างเลยนะ
โอ้โห เอางี้ไม่ต้องโหวตผมออกก็ได้แต่ว่าใจร้าวเป็นนะเราไปหา snitch กันดีกว่า
ถ้าอเล็กเป็น jester แต่ว่าแสดงว่าบอทก็ไม่ได้เป็นเนี่ย
พี่บอทใช่พี่บอทอ่ะไม่ได้เป็น jester พี่บอทเป็นหมอ
ผมก็ได้ความจริงนะเพราะว่าเกาะอเล็กหายไปจริง
งั้นผมกับพี่บอทประสานงานกันพี่บอทเราสุดยอด
ที่
ไรเด่นเนี่ยเป็น jester
ไอ้ใจร้าวคนเราไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพเดียวเว้ยใจร้าว
ผมว่าใจร้าวต้องใจร้าวกับไรเดนเป็นคนพูดเพราะว่าแรมตัน TMP บอทตอนนี้น่าจะเป็นเสียงเดียวกัน3เสียงอะ
เพราะอะไร ไรเด่นเงียบๆไปไรเด่น
เราเร็วเขาฆ่าไม่ได้
เราไม่ใช่ทั้ง arsonist และก็ไม่ใช่ทั้ง jester เว้ย
เอางี้เอาใจเล่าก่อนถ้าไม่ได้ก็พี่เอาแรมตันกับพี่
เอาแรมตันก่อนเอาแรมตันก่อน
ไม่ได้
ใจเย็น skip ได้ skip ได้มันเล่นได้
ไม่ skip ไม่ skip
ผมเชื่อผมว่าแรมตัน
ยังไม่ได้ skill เลยยังไม่ได้ skill เลย
เป็น sheriff
เป็นไรอ่ะ
น่าจะ sheriff น่าจะ sheriff ถ้าขอ skip เนี่ยน่าจะ sheriff
จริงเหรอ
ไม่งั้นเขาจะขอ skip
ให้ผมยิงใจร้าวไปเลย
ให้นะอ่ะ
เฮ้ยแต่แรมตันฟังกูนะแรมตันถ้าสมมติว่ามึงถ้ามึงเป็น arsonist มึงเหลี่ยมเราหักกันเลยนะกูสาเป็นเจ็ด arsonist ครั้งแรกที่ทำ quest เสร็จ
ผมเชื่อเล็กเนี่ยผมเลยไปตั้มใจร้าว
ผม skip นะพี่ผมอยากเห็นคนหน้าแตกพี่มาดิ
skip มากูสู้กูสู้ จัดกันเองแล้วกันกูหนีแล้ว
กูไม่มีตุ่มแล้วตามสบายเลย
โอ้ยเฮียวิ่งอย่างนี้กูหนียังไงเนี่ย
เออนี่ ลูกศรขึ้นเห็นไหมนี่ยืนนี้ใจร้าวยืนอย่างนี้เดี๋ยวใจร้าวมันจะมาเดินฆ่าเราอย่า โอ้ เอาเฮ้ยทำไมมันไม่ชี้ใจร้าววะมันไปชี้ตรงนี้วะ
มันบั๊ก
มันบั๊ก
โอ้ชิบหายแล้วชี้ผิด
เราไม่ต้องไปหนีมันมัน cooldown ไม่ทันชิบหาย
มัน cooldown ช้ากว่ามึง
ตำรวจ35ฆาตกร30เวน
แอบก่อนแอบก่อน
ตำรวจ cooldown นานกว่า
โอ้โหเลเวล1อีกแล้ว
ไม่กินขอกำลังใจหน่อยลูกขอรักกันกินรักกันกิน
เฮ้ยเอา
กิน เอาเชี่ยตำรวจกูตายพี่ไรเด่นผมขอละรบกวนแล้วพี่อยากเก็บเขาไปเลยพี่
อเล็กอันนี้กูบอกเลยนะว่าพี่ไรเด่นเนี่ยไม่ใช่ role ธรรมดาแน่นอน
ใช่พี่ไรเด่นเป็นไม่รู้ว่าไม่งั้นก็เป็น jester พี่สองอย่างแค่นั้นเองพี่ผมขอได้ไหมพี่พี่โหวตไอ้ใจร้าวได้ไหมโอ้โหพี่โหวตแล้วด้วย
ช่วย
ใจร้าวขอร้องละกูอยากได้คลิปนี้มาข้ามโหวตตัวเองซะไอเวนกูสาได้ชนะแต่ที่กูยังไม่มีคลิปเร็วโหลดตัวเองซะขอบคุณมาก
พี่เรเด่นอ่ะมันไม่ใช่ role ธรรมดานะคือพี่ไอตอนที่กูอยู่ด้านขวาพี่เรเด่นอ่ะเขาพยายามเดินตามกูแบบชิบหายเลยแล้วเหมือนอยู่ดีเขาก็หยุดเลิกตาม
เอางี้กูต้อง skip ให้มึงฆ่าไอ้นี้ก่อนได้ไหมแล้วมึงสัญญาไหมไม่ได้ดิ กูทำไงได้บ้างวะเนี่ย
อย่างระหว่าง skip กับบทตัวเอง
โหวตใจร้าวโหวตตัวเองออกซะใจร้าวกูทำได้แค่นี้อย่างน้อยกูเป็น impos กูอย่างน้อยๆกูเอา impostor ออกกูยังดีใจเพื่อน
อเล็กกูยอมโหวตตัวเองนะแล้วมึงเอาหน้าตอนกูเก๊กหล่อไปขึ้นปก
โอเคมึงเก๊กหล่อเลยมึงเก๊กหล่อเลยจริง
กูเก๊ก
ยอดเอาหน้าเก๊กหล่อเก๊กหล่อ
เอาแกง
จริงเหรอ จริงเหรอ ว้าว
เป็น engineer ที่พายมาขวางทางปืน
อย่าลืมเอารูปกูไปขึ้นปกด้วยนะมึง
ได้
ฆาตกรแทบตาย
เอาเวลากูต้องอ้อนวอนฆาตกรเหรอวะเนี่ยสนิทบ้าเลยวะเนี่ย
เล็กมึงต้องเอากูไปขึ้นปก
เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวกูไปเอาเวลาเท่าไหร่ว่ามา โอ้สภาพ
35
เท่าไหร่นะ
2.35
โอเค2.35โอเคขอบคุณครับ
กูอยากชอบ
นี่คือแม่งต้องขออ้อนวอนกันแล้วไอ้เวน อ้อนวอนกันแล้ว
ประเด็นคือพี่เล่นต้มกูเปื่อยพักเลยไม่พักเลยโอ้โห
จริงพี่แลมตันปาดไรเด่นซุปกูตายต่อ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน